ไม่หวังอะไรเยอะ บอกว่าแค่ขอแค่1 ใน 3แล้วเราเชื่อมั่นว่าน้องทำได้
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
มงมาแน่นอน
สาธุค่ะจะเอามาให้ได้เลยขอบคุณมากนะคะที่มีหนูในวันนี้หนูดีใจมากเลย
สาธุค่ะ แล้วก็จะบอกว่า
แป๊บนึงอีก700มา 37,000แล้ว
โอเค โอ๊ย
อีก 700 อีก 700มา 37,000 แล
แล้วจะบอกว่าอันเนี้ย มูลค่าไม่เยอะแต่ว่าเอาไว้เก็บเงินล้านนะ
้ว
อุ้ยหนูขอบคุณมากค่ะ
คะ ค่ะ
หยุดพูดเลย
โอ้ยไม่ เยอะก็ดีใจมากๆแล้วค่ะสำหรับหนูมันก็เยอะมากนะ
ใช่
ขอบคุณนะคะพี่ชาย
มา หนูชา
น้องชาลอสออส
ค่ะ
ห้ามไปงองแงเปลี่ยนสีนะคะ
ว้ายว้าย
ไม่เปลี่ยนสีได้เพราะว่าอันเนี้ยสีก็ม่วงเหมือนกันไม่แน่ใจนะ
ค่ะ
อีก
คะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะคะ
500 ไม่ได้อะไรอีก 500 ถึง 37,000ไอ้36,000
Love you นะคะ
อ่ะ
ค่ะ
เราสามารถแกะกันเลยได้ปะ
มาค่ะ daddy จ๋า
daddy หน่อย daddy หน่อย
แล้วว่า
ขอให้มีขอให้ตามฝันทุกอย่างนะคะ รถพอร์ชถ้ามีแล้วขอให้ขับพาพี่สายนั่งด้วย หลังจากชาลอตก็ได้ ทุกคนจิ้นแบบมีสตินะ ต้องมีสตินะคะ
แต่หนูไม่มีสติแล้วตอนเนี้ยหนูไม่มีแล้ว
เอางี้พูดได้เลยว่าหลังจากนี้ใครดราม่า เสียสั่งเก็บ
ใช่ค่ะ ถ้าไม่มีคนเก็บบอกมาดามฟินได้นะคะ
อยาก